ใช่ปะตั้งแต่ตาที่แล้วปะ เฮ้ยใครวะไอ้เหี้ย อย่าบอกนะว่า มันไม่ใช่ใช่ปะไอ้ เหี้ยเอ้ยมันใช่ว่ะมันใช่ด้วยไอ้เหี้ยมันใส่เสื้อส้มด้วยไอ้เหี้ย
สวัสดีจอมมารกล้วย ฉันคือนายจากอีกมิติหนึ่งยังไงล่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก
มันใส่เสื้อส้มด้วย โอ้ไม่เลวไม่เลวดิเฮ้ยถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างนี้จริงเราก็หล่อเท่ใช้ได้นะ <laughs> ทำไมผมมันแค่เลเวลสิบเองวะอายะยังเลเวลร้อยอ่ะผมเลเวลแค่สิบเองเหรอเดี๋ยวไม่ไม่ถูกใจว่ะไม่ถูกใจว่ะคุณมิคาเอล ผมจะต้องเอาชนะคุณให้ได้คุณต้องเจอจอมมารร่างจอมมารของผม ไม่ออมมือผมไม่ถูกใจ
ค่อยๆคุยกันก็ได้อย่าพึ่งแป๊บนึงสิแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าพึ่งไม่ไม่เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง
ถูกใจผมไม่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 ถูกใจอย่างมากคุณมิคาเอลคุณมิคาเอล
คุยกันก่อน ไม่ดิ
ผมไม่ถูกใจอย่างมากทำไมผมถึงได้แค่เลเวลสิบกันล่ะครับ เฮ้ย <laughs> อะไรอ่ะเขาเอาตัวมาโชว์อย่างเดียวเนี่ย เชื่อหรือว่าเขาจะเล่นให้ตัวผมดูกากไอ้เชี่ยแกทำให้ฉันดูแย่คุณมิคาเอล
ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันก็ได้อย่าพึ่ง ขอเวลาตั้งหลักแป๊บนึงสิไม่ได้เหรอ
คุณมิคาเอล คุณมิคาเอลแกทำให้ฉันดูแกทำให้ฉันดูแย่แกทำให้ฉัน
แค่นี้นี่อะไรเอ๊ะเตะจัง
แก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 ทำให้ฉันดูแย่อืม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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮีย
อี
perfect guard ได้ด้วย ไม่เลวไม่เลว ถือว่าฝึกมาเหมือนกัน ถือว่าฝึกมาเหมือนฉันก็ฝึกมาเหมือนกันเออ
ไม่ยอมให้ชนะง่ายๆหรอกนะ เอาดิไปกิน
หลบโอ้ยเหี้ยเต็มหน้าเลย เออ ต้องต่อสู้กับตัวเองเลยนะนี่เรามาถึงขั้นเราต้องต่อสู้กับตัวเองในเกมแล้วเหรอ
เอาละจอมมารกล้วย นายจะไม่มีทางชนะแบบง่ายๆต่อไปแล้ว เข้ามา
เฮ้ยเสียงไม่เหมือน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  แปลว่าตัวปลอมแน่ตัวปลอมร้อยเปอร์เซ็นต์เสียงไม่เหมือนครับ เฮ้ย เสียงไม่เหมือนตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอม อืมตัวปลอมตัวปลอม ตัวปลอมโว้
รับดีไปไม้ตายก้นหีบยังไงล่ะ
วว้าว ไอ้เหี้ยโดนงับละโอ้ยแต่ดาบเท่นะ อ๋อดาบเท่จัดเลยเหี้ยใส่แว่นสีแดงนะ กูยอมกูยอมได้ไหมกูยอมได้ไหมอยากให้ตัวเองชนะบ้างอยากให้ตัวเองชนะบ้างอ่ะ
นายจะมายอมแพ้ง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะนายเป็นถึงจอมมารเลยนะ
โทษทีนะเพื่อนนี่ นี่ นี่
เลิกเตะแล้วมั้ง
มันจะเป็นเอ้ยเชี่ย
เอาล่ะ ทีนี้ฉันก็ได้มาแล้วอีกหนึ่งแต้มยังไงล่ะ รอบต่อไปไม่พลาดแน่
รู้สึกว่าชนะไปก็ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่อ่ะตัวเองชนะตัวเองอ่ะเฮ้ยแต่เขาบอกว่าชนะตัวเองได้นี่คือแบบ เป็นคนที่สุดยอดเลยนะคนที่ชนะตัวเองได้อ่ะ
กระโดดลบ
งั้นผมไม่ได้
หมุนตลบ ฟาด
ชนะตัวเองเดี๋ยวนี้และตอนนี้โอ้ย
เสย
แย่แล้วคุณกล้วยร่างดีคุณกล้วยร่างดี
เอาละจอมมารกล้วย ฉันจะไม่ยอมให้นายชนะฉันง่ายๆหรอกนะ
เวลาเอาชนะคุณกล้วยร่างโชกุนของผมแล้ว โอ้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  กล้วยร่างดี ไม่ได้แล้วคุณกล้วยร่างดี เออเออแย่แล้วมันเอาจริง มันเอาจริงมันเอาจริงมัน เริ่มเอาจริงแล้ว
เอ้นายคิดว่านายทำได้คนเดียวเหรอดูนี่
ว้า โอ้ย แปลงร่างในเสื้อขาดด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยอยากเกเรเลย เออเออเออแย่แล้วแย่แล้วเอ้ยเอาไปอีกหนึ่งดอกแย่แล้ว
คิดจะแลกหมัดกับฉันเหรอเข้ามา
ไอ้เหี้ยแพ้ตอนเป่ายิงฉุบด้วยนะ
ดูเหมือนการคงอยู่ในมิตินี้ของฉันจะหมดเวลาแล้วนะ
เย่แล้วไม่ค่อยอยากจะเชื่อแล้วแปลงร่างแล้วมันเสื้อขาดด้วยอ่ะ
แล้วเจอกันใหม่รอบหน้าแล้วกัน
ที่มันทำได้ยังไงกันอ่ะ
คราวหน้าฉันจะไม่ยอมแพ้นายง่ายๆหรอกนะ
ไม่ต้องเอาจริงละต้องเอาจริงละคุณกล้วยคุณกล้วยร่างโชกุนต้องเอาจริงละ คุณกล้วยบอกว่า ไม่ได้เลยนะไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้จังหวะนี้คุณกล้วยร่างมืดมันต้องเก่งกว่าดิวะ คุณกล้วยร่างมืดมันต้องเก่งกว่าดิวะคุณกล้วยร่างมืดต้องเก่งกว่าดิวะไม่ได้มืด ไม่เซ็นเซอร์ไม่เซ็นเซอร์นมป่า YouTube ไม่ แล้วฉันก็ชนะตัวเองได้กันก็เชื่อกล้ามใหญ่กว่าตัวจริง เกมนี้สตรีมเมอร์สู้กับตัวเองเป็นเรื่องปกติจริงปะเนี่ย
เอาละกล้วยจอมมารกล้วยเอ๋ยนี่คือผู้ท้าชิงคนใหม่ของนายยังไงล่ะ แล้วเจอกันรอบหน้า
Yeah, boy.